ปิดแล้ววะ
เปิดแล้ว
เอ้ามันเปิดอีกตัว อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับเด้อครับ แต่ว่าแล้วแท็บแท็บแท็บแต่ว่าแล้วแท็บแท็บแท็บอันนี้เอาเอาไว้กินตอนสวยๆหน่อยเนาะอันนี้เนาะตะโก้เนาะ นะครับ
หืม
ใส่ตู้เย็นไว้กินตอนสวยๆเนาะ โอ้ สิสวยให้เฮาบ่ล่ะเนาะ
จักแล้ว
มื้อนี้พาพ่อหยังมื้อนี้เย็บผ้าบ่
อืมเก็บผ้า
กับหยัง
ไปพวก โอ้เก็บผ้ากันมันแล้วเถอะเว้ย โอ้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  อ้าเลือนจากให้ฟัง
มันฟังอะไรบัดนี้ยังอยู่ ดับแล้ว
ฟังได้อยู่แต่ว่าหางยันมันฟังบ่จบหั้นนะ
มันบ่จบดับผมก็เอาทิ่มไว้เนาะให้ไปชาร์จ
เอา
ฟังมันหมดไปเลยนะ
บ่พูดถึงว่ายันบ่จบไอ้นั้นยันบ่จบอัน
โอ้บ่จบคลิป
เออ
เฮ็ดหยังอ่ะน่ะกระดาษตุ้มไว้เฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
อืม อืม
เนี่ย
แม่เห็นลูกเอ้ย แม่เห็นลูกมันมันว่า เอามาใหม่อีกแล้วว่าซั่น บัดใดลูกมันใหญ่เกือบส่ำแม่แล้วเนาะ
อืม ถ้าไปกวนเครื่องบินเลย แต่มึงไปกวนห้างนี่ไปเลยเด้อ
อืม
รุ่นนี่ไปเลย เดี๋ยวให้มันไปอีกให้มันไปกวนมันให้มันแข็งคักๆก่อน แข็งเต็มร้อยมันก่อน พอไปแล้วค่อยงง
จักหน่อยนอนไปละจักหน่อย มาแย่งห้างกันด้วยกันแม่เคยเห็นอยู่
นะ
อืม
อย่างนั้นคันคันมันบ่มีลูกเขาก็โอเคเลยนะห่วงเลย
บ่ว่าพื้นอันลูกมันใหญ่แล้วนี่อันตัวนี้บ่พาลูกไปจักเทื่อนะตัวใหม่มาแย่งห้างอีก
เออขันแย่งพูดถึงว่าขันแย่งตัวนี้แพ้เนาะ
อืม
พาลูกหนีอะนะ
อืม
ตัวใหม่มันแบบบ่มีใครบ่ลูกก็หวงเลยนะ
ความเลยติ
เออเป็นหยัง
ช่วงมันกำลังเห็นห้างนั่นติเหรอ
อืมแม่นเอาอีหลามาหยังลูก โอ้ยหาปะปอเลยน้อยๆเป็นตาซังเลย พาไปบ้านนอกเมืองบ่เนาะ บ่ลูก พาไปนอกเมืองบ่ได้เนาะไปอยู่นำพ่อเนาะ
แล้วบ่ฮู้เมื่อแล้ว
เออ
พาไปก็ไปอย่างเดียวละ
เออพาไปก็ไปอย่างเดียวฮู้เมื่อพาพาไปนอกเนาะ ฮู้เมื่อบ่พาไปนอกเนาะฮู้เมื่อบ่หยังเป็นน่าซัง
ดีใจแต่ว่าได้ไปนำพ่อนำแม่ซื่อนั่นล่ะ
เท่านั้นแหละดีใจเท่านั้นแหล้วบ่ได้ถือว่า ถ้าย้ายบ้านรู้จักหยังอยู่รู้จักขี้หมู รู้จักขี้หมูขี้หมาหยังแต่ไปก็ไปซื่อๆแหละเนาะ
อืม
ดังที่เย็นแต่เบิ่ง
อุ้ย
ลวงดังเย็นบ่ลวงเบิ่งดูเผาลงดัง ไอ้ลวงดังมันเย็นขนาดนั้น แป้งดัง
ยายดวงเก็บได้ดิได้กระดาษทิชชู่ได้นี่
เสียงเสียง
ก็สิ ด่ากันกระทึบเด้
ไอ้ดวงเนี่ยเหม็นดีๆในนุกไปเกลียดอย่างมากมึง ใหญ่ไปอาบน้ำแล้วดวงมึงอ่ะ อุ้ยแปลงไปเนาะไอ้ดวงเนาะเหม็นไอ้ดวงมันเป็นแค่อย่างไร
จ้ะ
แล้วเขาเราก็เหม็นเด้ไอ้แปลงก็เหม็นเด้ไอ้ดวงมันเหม็น
หูเนามันสิ
ฮะ
เหม็นน้ำหูเนามันสิ
ไม่ได้เอาแบบ
เอา
ต้องไปเกลียดถ้าอื่นนั่นน่ะโตแล้วไปเกลียด
จะเกลียดยังแล้ว
อืม มีอย่างตายมันมักไปท้าโตมันดอก เอ้าซ่อนเนี่ยแม่ไม่กินแม่เอาซ่อนมาใส่
เอาแม่บ่กินแล้วปิดไว้เลย
แม่กินน่ะจงไว้ไม่ได้หรอก
เออไม่กินแล้ว
แต่ว่าพอหาซ่อนมาดิ
อ่า
แดงอ่ะ ลองบ๊อบลองลองพี่หาพ่อพี่ ปิดไว้หน่อย ลองอ่ะลองอ่ะลองลองลอง ลองพี่ดู กินอ่ะ พี่ กินปะเนาะเบิ่งดูกินได้ปะ
พ่อรู้บ่สาเหตุที่ของเต็มหน้าบ้านพ่อรู้บ่ว่ามันเป็นหยังจึงเต็มหน้าบ้านของเนี่ย
นี่อันนี้ เออ
ของห้างนี่มันเป็นหยังจึงเต็มหน้าบ้านพ่อรู้สาเหตุบ่
เป็นยัง
เอ้า ของพ่อจะไปกองไว้เดินข้างนอก หัว มันก็บ่มีหลังคาพ่อก็เสียดายของยันของฝนตกห่ำยันแดดถือ
อืม อืม
มันก็เลยมากองเทื่อเล็กเทื่อน้อยกองเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อืม
มันก็เลยเป็นหกหน้าบ้าน คำแม่นเฮาเฮ็ดห้องเก็บของไว้มุงหลังคาแอมอย่างดี มันก็สิบ่ได้มาอยู่นี่มันก็สิเข้าห้องเก็บของปิดประตูกึบปลอดภัย
อืม
แม่ถึงว่าเฮือนน่ะต้องมีห้องเก็บของมีบ้านเก็บของมันจังสิ
เฮ้ยเออ
มันจังสิ
ถ้างั้นเขาอยากให้แบบแม่เบิ้งเนาะ
อ๋อ
แบบแม่เบิ้ง
หลังบ้านน่ะบ่
ปิดเลย
หลังบ้านน่ะหั่น ใส่ใส่อัน ไอ้ดิ้วใส่เหล็กดิ้วเหล็กกันอัน แดดแต่ว่าอันอันทึบน่ะทึบอยู่ ห้องทึบน่ะทุนมองแม่เว้าหุ่น
วะ
มองทึบต่างหากอันนั้นแม่จะเอาไว้ตากผ้า เข้าใจบ่
จังหวะปิดบ่แม่นปิดนี่ปิดโปร่งแสงแล้วแอมเลยหั่นนะ
แอมแอมแอมให้หมาเข้าว่าได้อยู่แต่ว่าหังโปร่งแสง
อืม
แต่ว่าหังบ่ได้แอมทึบใส่ดิ้ว
ไอเดียวหั่นมา
เออ มองอันมองปิดทึบนะมองมองบ่อันนั้นนะหันบ่ให้มีแสงมีหยังน่ะ มันก็อยู่มองอันเด้อยู่ข้าง อันนั้นเด้ปะไอ้มองมุมมันเด้
อืม
เดี๋ยวแม่ซิซี่บอกดอก คำบ่เฮ็ดน่ะมันก็สิรกหน้าบ้านก็สิไปกองเทินย้านฝนถูกเทินนั่นก็กองเทื่อเล็กเทื่อละชิ้นสองชิ้นเอาไปเอามามันก็หลายล่ะ
อืม
คำเฮือนบ่มีบ้านเก็บของมันเป็นจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดหยังเมี้ยนหยังไว้ก็บ่งาม บัดนี้ในเรือนก็ต้องมีห้องเก็บของอีกเด้อบัดนี้เก็บของพอกระเทินหั้นนะ เก็บของอีกอย่างหนึ่งอีกบัดนี้ คำบอกต้องเฮ็ดห้องใต้บันไดเพราะว่า
ว่าเฮ็ดที่
มันจั่งบ่รก
อัน <coughs> มุงไปฮอดอันที่เขาแดงแล้ว มุงฮอดที่เขาแดงแล้วบัดนี้เขาต้องเฮ็ดเฮ็ดอัน เฮ็ดแบบอันนั้นนะเฮ็ดเฮ็ดลงมาให้มันบิดกำแพงเนาะ ให้บิดกำแพงหน่อยหนึ่งบิดกำแพงลงมาสักฝ่ามือหนึ่งหั่นนะ
แล้วใส่หางลิ้น นึงบ่ใส่
บ่ห้างลิ้นใส่แล้วพูดถึงว่า ห้างลิ้นใส่แล้วแต่ว่าอันตัวบังอะนะให้มันบิดกำแพงลงมาหน่อยหนึ่งหั่นน่ะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวคันบ่บิดกำแพงไปอย่างที่เอ้าฝนตกใส่อันสันกำแพงเขาก็สิกระเด็นเข้ามาในเรือนเราเนาะ
เออบ่ได้ว่าตรงนั้นนะ
แต่กำแพงเขาต่ำเลยเนาะฮอดเพียงเอวกำแพงเขาเนาะ
เออเราต้องแอม
อือแอ้มเป็นริ้วเลยนะ เห็นบ่
เออ
อยู่อยู่อยู่เลยเนาะ
ฮะ
เขาต้องแอ้มแบบเอ่อเป็นอาชีพที่มันเป็นอัน ตัว L บ่มันมาแอ้มฮะว่าตัวตัว Z บ่ฮะใช่ไหมแม่ เนี่ยจังซี่ ชึกชึกชึกมันประกบกันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆบ่
จักแล้วแม่บ่รู้จัก
แต่มันเดี๋ยวเป็นหยังเลยแต่ว่ามันน่ะพูดถึงว่า
อุ้ยบ่เอาเหลียวบ่เห็นน่ะมันอึดอัด
ถ้าเราเป็นเป็นริ้วเป็นริ้วสิเฮาอั่นเดี๋ยวเห็นสิน้ำบ่เข้าก็ย้านบ่ <coughs> ส่ำนั้นบ่หยังบ่
อุ้ยน้ำเข้าก็ยา
นิดๆหน่อยๆเนาะ
เพราะว่า ตากผ้าก็บ่ได้ว่าสิไปตากริมรั้วเนาะก็ตากกลางเดินพี่เนาะ
เนาะมันเดินเฮา
เออ
พ่ออยากเฮ็ดเป็นเดินแล่นมาหั่นนะ เฮ็ดเป็นโล่ง
เออ
ไอ้เทปูนเสมอเป็นเดินได้หั่นนะ
ที่ปูกระเบื้องยังงามพุ่นล่ะ
อา <coughs> ปูกระเบื้องพร้อมนะพูดถึงว่าเป็นเดินเด้
ฝนสาดใส่ก็ยาเปียกก็ยามัน
นิดๆหน่อยๆเนาะเฮาก็ขยับมาตากทั้งผนังเรือนเด้อเนาะ
เออยามมาตากติดผนังเรือนก็ได้
จั่งซั้นซั้นเอาเอาริ้วรั้วใส่งามบ่แม่
ริ้วหัวใส่ก็งาม
ไอ้ไม่ได้คิดอะริ้วรั้วน่ะ
งาม
เออเนาะยิงยาวเลยเนาะลายนอนเนาะ
เออ เฮ็ดอันแบบใดก็ได้ว่าแต่มันงาม
ลายนอนน่ะงาม
เออว่าแต่งาม มันงามแล้วก็ลมเข้าได้พร้อมอะนะ
เฮาก็ห่างกันประมาณจัก ข้อมือหนึ่งหั้นนะเนาะ
เออ ให้ลมเข้าได้พร้อม
ห่างจากสามเซนนะเนาะห่างสามเซนวางสามเซนวางเลย
อืม
วางยาวเลยยิงยาวเลยนะปื๊ดยาวเลย
อืม
<coughs>
โอ้ยบ่เห็นอีหยัง
บัดนี้ บัดนี้ก็สิงามเลยเนาะ
อันใด
ข้างหลังเนาะมันเดอะมันโล่งเนาะตากผ้าตากแพรหยังได้สบายเนาะ
อืม
เสี่ยวซ้ายซะใส่ซะมัน มันก็สิบ่ยุบของเรา จั่งซั้นบ่ได้สโลปดอกหั้นเนาะ <coughs> แม่นบ่
สลบยัง
ข้างเรือนหลังบ้านเราบ่ได้สโลปดอก เอาเสมอไปเลยเนาะ
หืม
อย่างที่เอ้าเราใส่หลังคาแล้วเนาะ แม่นบ่
ใส่หลังคาแล้วก็ เอาน้ำฝนที่สาดใส่เด้มันสิพอ
ซั้นใส่วางร่องพอเนาะ
เออ
วางร่องเอาเนาะ
ว่างร่อง
สโลปร่องเอาอันเดียวเพราะอันพื้นบ่ต้องสโลปดอกเนาะ
ฮะ
พื้นบ่ต้องสโลปดอก ว่าสโลปก็ไปทางหน้าทางหลังอันกำแพงน้อยๆเนาะเพราะมันไหลเนาะ
เออสโลปให้มันน้ำไหลลงร่อง
อ่า
ทางกำแพงก็พอแล้ว
กินนี่ยังไง อันนี้นี่พ่อสิเก็บเอาดอก <coughs> บัดนี้กว้างเลยเนาะทั้งข้างนี่ก็กว้างเลยเนาะ
อืม
ทั้งข้างให้ได้กันไปเลย ใส่ แผ่นแสงกันเนาะ
อืม
แสงใส่แผ่นแสงมาแล้ว อืมเดี๋ยวนี้งามพ่อเห็นเห็นแม่เบิ่งนี่ตึ้งตาแท้เนาะ
คือขาดแท้ตี
อืม เดี๋ยวพ่อคิดพ่อกัน เดี๋ยวนะ เห็นหัวพ่อบ่
แม่บ่ได้ขยับมันก็สิเข้าไป
ได้แล้วละปิดรถเปิดแล้ว
แม่บ่เห็นเลข